นี่นะมึง
Ah, bro, your wall. There's a gap.
เออ
Ah, fuck.
เอ้ยพูดมากมา นี่นะมึง กูไม่ให้
Match found.
โอ้ยเหี่ยวกว่าจะเจอห้อง โอ้โนด่าน ด่านนี้เมื่อกี้มีคนเล่นโมกแล้วหมายถึงสโมกอะนะ งั้นเราก็จะเล่น อะไรดีอะอ่ะมีคน Sentinel แล้ว เล่นนี้กันเขาแกชื่อแล้ว Initiator ฮัลโหลเฮ้ยคุยไหม ไม่คุยเหรอ
ฮัลโหล
<laughs> Hello guys
Hello guys.
<laughs> ไอ้เชี่ยดิ ล้อเลียนกูไปยกขำฟอร์ม
I'm come from Thailand.
แม่นตีสู ไอ้เจอคนไทยนี่
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วโอ้โอ้โอ้ go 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 อะไรวะ โอ้ปิงไม่ดื้อ ปิงไม่ดื้อปิงข้างๆไม่ดื้อโอ้ยปิงจังวะ อะไรบุ๊กบุ๊กบุ๊กโอ้ติดติด โอ้ยแล้วมันคือ อะไรเนี่ย มันกระตุกจังวะก็ อ้าว
Spike down B.
โอ้ย
Last player standing.
แย่แล้วว่ามันกระตุกจังอะ
Flawless.
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเน็ตฉัน โอ้โนไม่นะเน็ตกู โอ้โหเน็ตเนี่ยโอ้ยเน็ตดูเน็ตเน็ตวิ่งก็ โอ้แย่แล้วเน็ตกูเน็ต โอ้โอ้โอ้กูโก อ้าวอะไรเนี่ย หยุด หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วปิงโอ้ยตั้งนานมึงไม่ปิงมึงปิงตะกวาดคลิปกูเหลือจะเชื่อ โอ้ยโยโย เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนหรอก นี่โอ้สามคน ไม่สามคนอยู่นู่นหมด โอเคไปช่วยเพื่อนสโมกนานมาก นี่นะมึง เฮ้ยไปละปักสไปละ เอา นี่นะมึง
105 Gecko.
One enemy remaining.
นี่นะมึงเข้าหัว
Last one, one tap. Market, market, market.
Market โอเค
Market, market.
Market อยู่ไหนวะใครคือ Market วะที่ไหนคือ Market ปะมันไม่ขึ้นชื่อ อะไรอะ
Sova, Sova can buy. Oh.
อะไรปะ
Scanning ahead.
ก็ถามกูเคมบายกูไม่ซื้อให้หรอก
Found them.
ยังไม่มีตังค์อีกเหรอมันปิงอ่ะ
Spike down mid.
โอ้ยปิงเฮียนะครับนี่อยู่ไหนเนี่ย เตะไปดิครับ อ้าวโดนเฉยเลยอะไรวะ
One enemy remaining.
จะไม่ผิดล่าสุดเหมือน Brimstone อยู่นู่นนะ มันปิงจังอ่ะ
Right here.
ไปส่องหน่อย โอ๊ย ตรงเนี้ยมันมาส่องตรงนี้กันมั่งอะ ดูอะไรก็แย่ๆว่าตรงนู้น ไอ้พวกคนไม่ดื้อโอ้เดี๋ยวเป็นหนึ่งนะเลน่าได้กูยืนขามึงตายเลย <laughs> โดนเล็บขบเบอร์ หายปิงยังโอเค ยังจะขึ้นปิงอีกหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงหยุดการกระทำที่เป็นบาปไอสัตว์
Deep breath.
หยุดกูสั่งให้มึงหยุด มานี่ของกู
Revealing area.
ไลอัพอะไรวะเนี่ย อ่ะ บุก
Wall raised.
Reloading.
โอเคไม่มีใครอยู่
For you.
ตรงนู้นบังแล้วโอเค
Here.
เรากันแฟงดีกว่า
One enemy remaining.
เอ้ยเหมือนเวเรสจะอยู่แฟงนะนั่นไงมันไม่ได้แฟงหรอก
Flawless.
เดี๋ยว เสียปืนทำไมเสียปืนมันระห่ำกันขนาดนั้นนะเอ้ยเอาวะมาวะ
Nice.
Anyone have any splints?
มีแววว่าจะชนะว่ะเกมนี้ถามว่าเล่นโซว่ามีแล้วอัพไหมฮือไม่มี <laughs> ยิงมั่วๆครับเขาเรียกว่ากระสุนเสียงดวง <laughs> อ่ะลองตรงนี้ดูกระสุนเสียงดวงดูดิจะได้ไหมลองแบบประมาณนี้อ่ะไปกระสุนเสียงดวงไปเลย
Revealing area.
ไปไหน <laughs> ไปไหน
Deploying drone.
ลองให้เพื่อนี่นะมึงนี่นะมึง
Cutting through.
ยกข้างทักกู
Last player standing.
โอ้ no <laughs> ไอ้เหี้ยก็ตกใจเบิด <laughs> ซื้อให้เลยเดี๋ยวนะ
Bro, Sova, Sova.
ของกูอะกิกะโมย
Scanning ahead.
Healing, healing, healing. Sage.
Take flight.
Sage, healing, healing.
เอ้ยเหมือนจะไม่มีวะ
Thank you.
Our spike carrier is dead.
โอ้
Spike down mid.
Right here.
เฮ้ยนี่นะมึง
Ah, bro, your wall. There's a gap.
Last player standing.
เออ
Ah, fuck.
เอ้ยพูดมากมา ทำอะไรไม่ได้หรอกเฮ้ย no อะไรคือ leave gap วะอะไรคือ gap วะหมายความว่าไง gap นี่กูไม่ได้เล่นนานมีศัพท์แปลกๆเยอะขึ้นเลยเนาะ <laughs> อะไรคือ leave gap วะ gap gap หรือกรุ๊ปกรุ๊ป gap กรุ๊ปกราฟ แล้วทำไมมันดึงมันเอาสไปแบบทำไมวะเยเดือไอเล็กเนี่ยไอ้เช่นี่
เลสกินพี
ปักนานาทิพย์เอ้ย
เอ้ยเอาไป
I don't like Ion, sorry.
เลสกินพีเล
<laughs> อะไรวะ พูดเหี้ยเลย
เลสกินพี
เหี้ยเลยวะ
Scanning ahead.
มันเถิงนี่เนาะ
There they are.
ก็ยังจะโดนอีกเนาะ ระวัง
Looking for me? Watching here. Shock dart.
อ้าวไอ้เหี้ยโดน แกกระสุนปริศนา โดนกระสุนปริศนาตาย
One enemy remaining.
Right here.
เย้
Ooh, nice.
มีคนโดนกระสุนปริศนาตายวะ ไอ้เหี้ยก็เดียเลย มันได้ผล
เลสกินพีเล I have river I have river skin and I will aid for you.
ภาษาไทยกดหนึ่ง
เลพี I want mini พีลู
ภาษาไทยกดหนึ่ง
หนึ่ง
He don't want River.
ภาษาไทยกดหนึ่ง
Revealing area.
เขายังจะสแกนโดนเนาะ
Take flight.
อย่าเพิ่งเสร็จใจเย็น ใจเย็นอยู่นิ่ง โอเคมันจะมี เวเรสกับ เก็กโคที่มา
Spike down A. Oh yeah! Monster on the loose! Enemy remaining.
My ult is ready.
นี่มึง
I go B, I go B.
Right here.
เวเลสยังอยู่เอนะ
Revealing area.
กระสุนปริศนาอีกรอบนึง
Shock dart.
เลือดกูก็น้อยแล้วก็เงี้ยเลือดกูไอ้สัตว์เอ้ย อย่า <laughs> เขียนยังไงวะมันชื่อยังไงนะ -101อะเขียนไปเลยกัน-101กูจำชื่อไม่ได้เขียนยังไงวะชื่อมันอะ <laughs> ไม่น่ามาหรอก
Strike.
ไปต่อ ไม่หยุดอะ
พี่โซวาครับ ขอ skin หน่อยครับ
Need a drop.
เอาไป
โอ้ขอบคุณครับ
เอาไปเลยน้อง <laughs> น้องคนไหนนี่น้องคนไหนนี่
ผมคนหล่อพี่
<laughs> รอเหี้ยอะไรไอ้สัส
หล่อมากๆเลยแหละ
กูไม่ต่ออะไรเหี้ย
Time to jump. Found them.
โอ้อยู่นู่น นี่นะมึง I need healing.
One enemy remaining.
No, I don't need it.
I expected better of them.
<laughs> ออกกูปวดหัวไอ้เอ้ยกูทำอะไรลงไป <laughs> มันก็เล่นเหมือนเดิมอะ แต่รู้สึกแล้วนี่เหมือนจะต้องยิงแค่นิดเดียวนะ แค่นี้
Scanning ahead.
โอ้ยยังไปนู่น เฮ้ยอยู่
Deploying drone.
ตายซะ
Right here.
ดิฉันนายชาลามานอฟ นี่นะมึงดิฉันนายชาลามานอฟ
Plant the spike.
ดิฉันนายชาลามานอฟ
Weapon here.
No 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 อย่ายิงอย่ายิง นี่เนี่ย เฮ้ย
Flank, flank, flank.
Revealing area.
นี่นะมึง
Remaining.
Three gone.
Check OP, check OP, please.
ได้
Thank you.
Shock dart.
อะ
Need a drop. Thanks. Gun here.
พี่โซว่าครับสกินหน่อยครับ
เอาไปเลยน้องอะไป กูให้เลย <laughs> ให้เลยไปน้อง
ขอบคุณครับ
กระสุนปริศนา
Revealing area.
<laughs> ปริศนาจริงเยอะเอ้ย โอเค เฮียมันเดินตามโคตรเฮียเลย เฮ้ยนี่มึงกูยิงรัวเลยแม่งมันไส้ เฮียอะไรวะ
ชุบได้ชุบได้ เอาชุบเลย
ตายสิวะไอ้เหี้ยมึงโกโก้
ไม่ไม่
กระสุนปริศนา
ตายแล้วชุบ เลย
Shock dart.
ชุบชุบ เออชุบนะนะนะ
Deploying drone.
ไม่เอาพี่ไม่อยากได้
เดินหาเลย เฮ้ย มาเพื่อช่วย กลับไปอยู่กลับไปอยู่กลับไปอยู่
Bro, OP, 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 OP.
โอ้พี่อยู่ไหน
Thank you.
Gun here.
Last round before the switch. Spend those creds before we lose them.
Thank you.
Someone get this?
ขอบคุณครับ
ปืนนี้ดีกว่า แม่งกูกาดยิงมันเลยเหี้ย <laughs> ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้น จึก
Scanning ahead.
วาย
There they are.
ดูไง
Decoy.
โอ้โหดูมันเต้น
Our spike carrier is dead.
เอ้า
Spike down A. One enemy remaining.
พี่ป่ะ
Take flight.
โอเคเจอแล้วอยู่ไหน ไปอยู่ไปอยู่ช่วยอยู่ เย่ เก่งๆทั้งนั้นหรอครับโอ้ โอ้โอ้
Switching sides.
No one beats my firepower.
โอเคเดี๋ยวกันอันนี้ให้ มันชื่ออะไรนะ B โอเคอ่ะเดี๋ยวทำไมชื่อแมปหายอ่ะ หมายถึงแบบชื่อ ช่างแม่มันเถอะ <laughs> ชื่อสถานที่อ่ะเออหายไปไหนวะ
Scanning ahead. Out of charges.
ไม่โดนหรอก <laughs> เอา เอา เอามีคนสู้ขิดไอ้เหี้ย นี่นะมึง เฮ้ย เอ้ย เอามา อะไร อยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่สองตัว ไปมาแล้วมาแล้วเอามึงโยนทิ้งทำไมอ่ะ
One enemy remaining. Spike down B.
75, 75.
เอ
Nice.
ไปนึงไปนึงเดี๋ยวนี่ให้เดี๋ยวเช็คให้ เดี๋ยวพึ่งนะ
Revealing area.
เฮ้ย เอเอาอะไรไม่มีใครกันเลยเหรอ อยู่เออยู่เอ เฮ้ยนะ
Spike planted.
Sleep, brother.
I need healing, I need healing. Sage, Sage.
นี่กูลิงกาดยิงแม่งเลยเหี้ย
Mid, mid, mid.
อ้าวตายเย
Oh, okay.
่
Nice.
Right here.
อ้าวขอบคุณครับ
Bro, how am I alive though?
thank you กูกราดยิงโดนหัวเจ็ดกูเหลือจะเชื่อ อ๋อกูชอบเล่นอย่างนี้สินะโอเคได้ ทีมเขาโอเคทีมเขามีปืนทุกคน เดี๋ยวเช็คให้ครับแป๊บนึงสักครู่ รอผมก่อนสักครู่พี่สักครู่รอก่อน รอแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ให้
Revealing area.
เนี่ยมันเสียเวลา ไม่มีใครอยู่เลยเหี้ย แล้วมาทำอะไรกันตรงนี้พวกมึงเนี่ยโอ้ย เวเดสมาตรงนี้ อุ้ย ไม่มี ตายสิปะ
Last player standing.
อย่า
Sorry, sorry, sorry.
ไปเลย save เลย ปิงหรือกูยิงโดนเพราะปิงวะ ปิงมึงแย่มากอ่ะ เพียงมึงไม่แบบสุดแสนจะบรรเจิดอะ
Scanning ahead.
What the fuck?
มีคนตุยวะ แย่แล้วแหละ นี่นะมึงว้า นี่
Spike planted.
โอ้เจ็บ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 
Main.
ไอ้เหี้ยวิ่งไอ้เหี้ยนั่นวิ่งไอ้เหี้ยนั่นหนีตาย
One enemy remaining.
โอ้ no เย้
Match point.
หมันไส้แล้วเหี้ย หมันไส้แล้วเหี้ย กูจะกราดยิงพวกมึงไอ้เหี้ย
Can someone get this?
ไม่มีเหี้ยกูไม่มีตังค์อะไรทั้งนั้นเนี่ย กูไม่มีตังค์อะไรทั้งนั้นแหละเหี้ยกูจะกราดยิงไล่สับมันไส้แล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ย กูอยากเล่นปืนที่ดีแล้วเหี้ย
Revealing area.
เป็นงี้ทุกรอบเลยอ่ะเล่นปืนงี้เป็นงี้ทุกรอบเลยอ่ะ
B.
อ้าว เอาเศษยังอยู่อ่ะ
Spike planted.
อ้าวอ๋อเศษออกเกมมันดีกว่า เฮ้ยกี่ขนาดนั้นเลย
Last player standing.
กี่ขนาดนั้นเลย เดินเอาวัดเอาไปวัดอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
I'm surrounded by minha família.
No ไม่มีตังค์เลยอ่ะแหม่
Take flight. Shock dart.
Enemy spotted A.
Oh yeah! Monster on the loose!
Unavoidable. Reloading. Here.
Die.
One enemy remaining.
One
Last player standing.
shot, bro. One shot, one shot.
ยากูได้ one shot กูได้แหละ one shot ไอ้เหี้ยไม่ใช่มัน กูนี่แหละ one shot ไม่ใช่มัน อ๋อ กูแล้วสินะ
Last player standing.
เอ้า <laughs> อ้าวยังอยู่อีกเหรอ <laughs> อ้าวนึกว่าไปอยู่ตรงนู้นกับเขา <laughs> โอ้โนเฮ้ยเหลืออีกรอบเดียวอย่าตามทันนะอย่า12 12นะกูยังไม่อยากจับโปรตอนนี้ ตัวนี้แม่งเลยกันกูกราดยิงแม่งหมดละ
Revealing area.
โอ้เนาะ ขยันไปวัดจริงๆไอ้เหี้ย ไอ้พวกชอบทำบุญเอ้ย
Deploying drone.
มี
Last player standing.
โอ้ แล้วมาตอนไหนเนี่ย
Spike planted.
ข้างหูกูมาตอนไหนเนี่ย No เฮ้ย หรือว่า จะ12 12กันนะ <laughs> เฮ้ยอย่านะเยี่ยมมึงอีกแค่เกมมึงเกมเดียวอ่ะไม่ได้จริงโอ เฮ้ยคิดไงกับการเรา ดักตรงนี้แม่งเลยอ่ะ โอ้ไม่อย่าทำเลย <laughs> อย่าทำเลยมัน แม่งโคตรแบบโคตรไม่น่าทำอ่ะ
Revealing area.
เนี่ยมันเป็นอะไรชอบไปอย่างนี้ปะ อีฉันไม่เข้าใจจริงๆ
Right here.
มา
Shock dart.
Spike planted.
นี่นะมึง
One enemy remaining.
ตายสิวะไอ้เหี้ย แม่ย้อยไอ้เหี้ย นี่นะมึง กูไม่ให้
Defenders win.
บ๊ายบายพี่โลกโลก
Bro, fuck you Thailand, bro, fuck Thailand.
โอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้อง คือขอโทษ มันอดใจไม่ไหวอะ ไหนๆขนาดไหนแล้วก็ขอสักทีเถอะ อดใจไม่ไหวคือโทษทีโทษที อดใจได้ยังไงไม่เยี่ยเลยเหลือแค่นั้น จัดสักทีสิวะ